ไม่มี
พี่เสือนี้เดี๋ยวใครที่ฝากลงมติด้วย
ครับ
เดี๋ยวลงใน
ให้เอาเก้าอี้เข้ามาผม
คุณสอสุวีนะครับ ซึ่ง เป็นกตตรสภ.หนองปรือ โดยคำสั่งแต่งตั้งโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี หนังสือฉบับที่ 24/2562 นะครับ ท่านเป็นกตรของสภ.หนองปรือจริงนะครับ แล้ววันนี้คณะกรรมการกตตรสภ.หนองปรือ ก็ได้ร่วมพิจารณา เห็นว่า คุณสอสุวีเนี่ย ทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับกตตรสภ.หนองปรือนะครับ เลยมีมติเป็นเอกฉันท์ ให้ท่านพ้น ตำแหน่งจากกตตรสภ.หนองปรือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป การกระทำใดๆของนายสอสุวี ในครั้งนี้และครั้งหน้า ไม่เกี่ยวกับกตตรสภ.หนองปรือนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
เรื่องนี้คือลงนามแล้วเรียบร้อยหรือยังไงคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องนำเสนอให้กับทางจังหวัด ให้พ้นจากตำแหน่งนะครับเป็นคำสั่ง
ค่ะในแง่ของความรู้สึก
คือเมื่อวานผมก็ทราบข่าวตอนเช้ามืดเลยนะครับเพราะว่ามี น้องๆ พี่ๆน้องๆ ซึ่งรักใคร่ด้วยกันนะครับก็ส่งข่าวมาให้ผมทราบ ผมเองก็ไม่ได้เห็นคลิปนะครับก็ไม่ได้เห็น ในเรื่องของข่าว แต่ว่าก็พอมาเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่สบายใจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนำกตตรสภ.หนองปรือเข้าไป เกี่ยวข้องด้วยซึ่ง มันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะครับนั่นเป็นการกระทำของส่วนบุคคลนะฮะมันไม่เกี่ยวกับ การกระทำใดๆของ การของคณะกรรมการกตตรสภ.หนองปรือเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
อย่างคุณบอยเขาเข้ามารับตำแหน่งช่วงเดือนไหน
ก็ตามคำสั่งที่ 24/2562
อืม
คำสั่งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะในระหว่างที่เขาทำงานเป็นกตตรเนี่ยค่ะเขามีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่ปรากฏนะครับเพราะผมเพิ่งได้รับตำแหน่งเมื่อประมาณไม่กี่เดือนมานี้นะครับ
อืม
โดยส่วนตัวเราไม่รู้จัก
อืม
เป็นการส่วนตัวครับ
อืม